Audio Jungle.
ครับ อาจจะมี การ การ การชัยชนะ
Audio Jungle.
คือค่ะก็อาจจะจะเรียนให้ทราบนะคะว่า ปัจจุบันเนี่ยนับตั้งแต่ยุคที่ประเทศไทย คือมีการปฏิวัติตลอดมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของฮวงจุ้ยทหารที่เขาเข้มแข็งมากอนุสาวรีย์ ตรงนั้นเขาเรียกอนุสาวรีย์ สนามเป้าอ่ะเขาเรียกใช่ไหมชัยสมรภูมิอ่ะมันมีแท่งปูนที่แหลมเหมือนปลายมีดนะไอ้ปลายดาบปลายดาบที่แหลมเสียบขึ้นฟ้านั่นแหละนั่นแหละคือพลังของทหาร ก็ แล้วก็ตอนที่ก่อสร้างนะเขาเอามนุษย์เป็นๆเนี่ยฝังลงไปแล้วก็เอากระดูกของทหารที่ เป็นรบจากสงครามอะไรมาไม่ทราบนะคะก็ฝังลงไป ก็เขาก็บ่งบอกว่า ในนั้นก็ทั้งกระดูกทั้งอะไรวิญญาณเยอะไปหมดเพราะฉะนั้นพลังของเขาเข้มแข็งมากก็คือพลังของการทิ่มแทง อาการทิ่มแทงคือการทำร้ายคนนะคะก็คนที่มาจากทางไหนทางมาจากเหนืออีสานไงมันไม่ได้มาจากทางใต้ด้วยนะเพราะตรงนั้นเป็นวิภาวดีที่ตรงนั้นเป็นจุดที่อีสานจะเข้ามา ใช่ไหมก็มีการทำร้ายเสื้อแดงหรืออะไรซึ่งบ่งบอกว่าเสื้อแดงก็มาจากอีสานและเหนือไม่ได้มาจากทางใต้ นะเพราะฉะนั้นก็วิธีแก้ก็ต้อง เอ่อบอกตรงเลยนะอนุสาวรีย์ต้องทุบทิ้งนะ ถ้าไม่ทุบทิ้งก็คือคือคือแบบต้องทุบทิ้งไม่งั้นก็ต้อง เอาให้ปลายดาบให้หักไปเลยปลายแหลมๆต้องให้หักไปเลยนะคะถึงจะแก้ปัญหาเรื่องของการปฏิวัติของทหารได้ ถ้าเราไม่ทำทำลายทิ้งตรงนี้ทหารจะปฏิวัติมีพลังที่เข้มแข็งมากตลอดเวลา ก็จะเกิดการก่อ การปฏิวัติรัฐประหารตลอดเวลานะท่านต้องทำลายตรงนี้ทิ้งไปแล้วก็ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็ รอบๆของพานที่ รับพานที่ใส่ หนังสือรัฐธรรมนูญเนี่ยกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มี เหมือนคมคมมีดอะคมมีดสี่อันล้อมท่านอยู่นะล้อมพานรัฐธรรมนูญนี้อยู่อันนี้คือ อาการของการมีดก็คือการตัดและฉีกรัฐธรรมนูญตลอดเวลา ต้อง ทำลายทิ้งไป หรือจะไปแก้ไขก็ต้องว่ากันอีกทีว่าแก้แบบไหนแต่ว่าไม่ควรมีอยู่ถ้ามีอยู่ก็จะมีการฉีกรัฐธรรมนูญทุกยุคทุกสมัยเพราะอันนี้คือปลายมีด และยังมีถนนอีกสี่ด้านอีกซึ่งเป็นเปรียบเหมือนเป็นเป็นมีดยาวเนี่ย ตัดฉีกฟันอยู่ตลอดเวลาก็ มันไม่เหลือนะกฎหมายรัฐธรรมนูญถูกตัดถูกฉีกตลอดเวลาต้องแก้ตรงนี้สองจุด จุดอื่นแล้วเข้าไปว่ากันอีกทียังไม่ได้ไปต้องไปดูก่อนนะคะ ทีนี้เรื่องของเอ่ออิสลามเนี่ยก็หมายถึงว่า ก็เหมือนกับเป็นเขาเป็นลัทธิภูตผีไงเขาก็เกิดจากตำแหน่งที่ตั้งเช่นพลังของเอ่อสามจังหวัดใต้เนี่ยเขา เขาถมดินเนี่ยยื่นออกไปในทะเลเนี่ยก็คือไปตั้งรับลมเหนือที่พุ่งลงมาจากอ่าวไทยก็มารับ หมายถึงว่าดินตรงนี้ที่ยื่นออกไปก็ไปรับซะก็หมายถึงว่ามันก็เกิดพลังของเอ่อ เขาเรียกว่าทาง ทาง ทางผีผ่านเขาเรียกว่า ทางผีผ่านเขาเรียกว่า ปะทะไงทางปะทะของพูดผีวิญญาณที่มาจากทางเหนือพุ่งลงมาเพราะว่าสามจังหวัดนี้เขาตั้งรับแล้วไงตั้งรับเพราะฉะนั้นก่อการร้ายจึงต้องเกิดขึ้นที่สามจังหวัดนี้ตั้งแต่ ไปถามได้ว่าถมดินยื่นออกไปประมาณสิบห้าปีแล้วใช่ไหมถึงได้เกิดการฆ่าไม่หยุดเกือบ แปดพัน กว่าศพ ก็วิธีแก้นี่ง่ายมากนะถ้าท่านไปแก้ตรงนี้เนี่ยนะ การฆ่ามันจะหยุดทันทีเลยเพราะว่าเคยไปแก้มาแล้วแต่ว่าถูกทำลายไปก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไปปลูกต้นหนามแล้วรอบรอบตรงตรงนั้นเขาเรียกหาดปานาเละไปไปปลูกแล้วก็การฆ่าหยุดไปประมาณปีครึ่ง เสร็จแล้วเทศบาลท่านก็ไปรื้อทิ้งหมด คืออันนั้นเป็นการแก้ที่ใช้ธรรมชาติไม่ได้เสียตังอะไรนะคะก็เพราะว่า โยมซ้อก็ได้แบบ ไปเพาะไว้ไง ต้นหนาม หนามคือต้นหนามที่มันหนามมันยาวๆ ก็เหมือนเป็นต้นงิ้วในนรกไงเพราะผีจะกลัวกลัวหนาม ถูกไหม อ่าถ้าเราไปปลูกตรงนั้นมันเหมือนเป็นด่านหนามซึ่งไม่มีใครกล้าฝ่าเข้าไป เอ่อเพราะฉะนั้นต้องปลูกต้นหนามรอบหาดปานาเละทั้งหมดมันจะสกัดการฆ่าของ ผู้ก่อการในสามจังหวัดใต้ได้ทั้งหมดเลย นะคะแล้วก็ คือมันก็ไปแพร่ตัวอยู่แถวรอบๆประเทศไทยแแม่สอดหรือจะเชียงใหม่หรืออะไรแบบนี้ก็มันไปแพร่ตัวอยู่เช่นตามมัสยิดเนี่ย มันก็ เออเป็นจุดที่เขาจะเข้าไปอยู่นะคะ คือ จะบอกว่าทำลายก็ มัน <laughs> มันมันมันไม่ได้ง่ายนะคะวิธีของชาวพุทธที่จะแก้ไขปัญหาภัยอิสลามคือขอให้ทุกจุดทุกหน่วยงานไม่ว่ากระทรวงมหาดไทยหรือว่า กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงเกษตร ที่มีผู้ใหญ่ที่เป็นอิสลามเข้าไปบัญชาการอยู่ควบคุมบริหารงานอยู่ตรงนั้นให้ตั้งองค์พระประธานหน้าตักสามสิบนิ้ว ภายเข้าไปอยู่ในสถานที่ราชการทุกหน่วยงานทั้งหมด ถ้าไม่ว่าทำเนียบรัฐบาลหรือในรัฐสภาต้องอัญเชิญพระพุทธรูปองค์พระประธานหน้าตักเกินสามสิบนิ้วเข้าไปประดิษฐานในทุกหน่วยงานตรงนั้นให้หมดแล้วทำการบูชาอย่างเข้มข้นมีการจุดธูปมีถวายน้ำมีไฟ นะ พลังพุทธคุณเนี่ยก็จะสลายพลังที่ไม่ดีทั้งหมดได้หน่วยสิ่งที่บอกว่าเป็นอิสลามเขาก็จะลดลดกำลังของเขาลงทันทีเลยเพราะว่าพลังพุทธคุณนี่ยิ่งใหญ่ที่สุดจริงไหม ท่านพระครูอันนี้ทุกท่านก็ทราบนะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราทำตรงนี้ทุกจุดทุกหน่วยงานได้เนี่ยนะ เราสามารถที่จะประกาศพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติได้ในประเทศไทยแต่ทุกวันนี้เนี่ย ที่ต้องวุ่นวายอยู่ในเรื่องของการเนี่ยนักศึกษาก็ต่อต้านเพราะว่าเบื้องหลังก็คือ ในกลุ่มของอิสลามท่านก็อยากจะเอาพูดง่ายๆว่าประเทศไทยก็เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำเขาก็อยากได้ครอบครอง อันนี้ก็แต่ถ้าเราเข้มข้นปฏิบัติเรื่องของการบูชาพระพุทธศาสนาเนี่ย โดยเฉพาะความหมายพระพุทธเจ้าก็คือองค์พระประธานถ้าเราทำด้วยการแบบว่า ด้วยการบูชาที่ ศรัทธาเต็มร้อยเนี่ยสิ่งใดๆทั้งหลายที่จะคิดร้ายหรือคิดจะมายึดครองเขาจะทำไม่สำเร็จ เพราะพลังพุทธคุณนี่อยู่เหนือสิ่งอื่นใดสูงสุดอยู่แล้วนะคะแต่ว่าชาวพุทธทุกวันนี้ไม่หัวใจไม่ไม่ไม่ได้ศรัทธา ไม่ได้ศรัทธาเพราะว่าในเรื่องของการเรียนเรื่องของศีลธรรมหน้าที่ศีลธรรมถูกเอาออกไปเมื่อตั้งแต่ปีที่ท่านบุญสมมาตินน่ะท่านเอาออกไปไงทำให้นักเรียนหรือว่าประประชาชน ชาวพุทธเนี่ยมันความเสื่อมถอยในจิตใจเนี่ยมันมันลดลงไปมากทีเดียวเพราะเขาไม่ได้ศึกษาไงเขาเอาออกไปแล้วก็ในทุกหน่วยงานพระพุทธรูปก็เอาออกไปมันทำให้การศรัทธานี่มันลดลงไปมากทีเดียวแทบจะไม่เหลือแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะคิดร้ายหรือทำลายพุทธศาสนาจึงเกิดขึ้น นะเพราะว่าขึ้นอยู่ที่ชาวพุทธไม่ได้มีความศรัทธาในพระพุทธองค์เต็มที่ไง นะลดลงไงถูกไหมคะนะเพราะฉะนั้นจึงขอเรียนสมาชิกชาวพุทธทั่วไทยนะขอให้ตระหนักตรงนี้ว่าการที่จะบูชาและทุกทุกบ้านก็ต้องมีด้วยนะองค์พระประธานทุกบ้านต้องมีการตั้งพระการตั้งพระประธานในในบ้านเนี่ยก็ไม่ให้เกินสิบสองนิ้วนะคะแต่ถ้าเป็นหน่วยงานก็ให้เกินสามสิบนิ้ว นะคะแล้วก็แบบว่ามีการบูชานะมีการตั้งเนี่ยจะต้องเอ่อตั้งวันอังคารหรือวันเสาร์ แล้วก็เวลา แปดโมงสิบแปดนาทีคนปีมะโรงเป็นคนอุ้มพระนะคะอันนี้คือในบ้านที่ไหนก็ได้ที่ใช้ใช้กฎอันนี้อยู่นะคะท่านจะต้องถวายน้ำทุกวันนะคะแก้วน้ำต้องห้านิ้วถ้าท่านพระพุทธรูปเกินสองรูปท่านจะต้องสาม สามแก้วนะคะแล้วก็หมั่นสวดมนต์เขาเรียกว่าทานศีลภาวนารักษาศีลสวดมนต์แล้วก็ทำทานแล้ว นะคะทุกอย่างถ้าท่านทำด้วยความเคร่ง ในในกิจวัตรแล้วเนี่ยชีวิตทุกคนก็จะอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขเพราะว่าพลังพุทธคุณจะปกป้องคุ้มครองท่านท่านต้องสังเกตว่าในบ้านท่านมีพลังพุทธคุณไหมแม้แต่ห้องนอนเนี่ย ก็ไม่มีเพราะฉะนั้น หลังเที่ยงคืนแล้วสิ่งที่จะเข้ามารบกวนท่านคือภูตผีปีศาจไง นะก็จะเข้ามารบกวนแต่ถ้าท่านถ้าท่านนอนผิดที่ผิดทางท่านก็จะป่วยอยู่อย่างเงี้ย นะคะก็ก็ได้อธิบายเรื่องของฮวงจุ้ยไปแล้วที่ที่ได้ดูมาก็ขอให้ชาวพุทธทุกท่านได้ตระหนักเรื่องนี้ให้ เป็นที่แบบว่าสูงสุดนะคะที่ได้พูดไปทั้งหมดค่ะ
Audio Jungle.
ปะปะตุเต จิตตัง ปัตถิตัง ตุมหัง
Audio Jungle.